สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปทุกคู่ทุกคน เอามาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม นะครับ มาเจอกัน ที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ เช่นเคยนะพบมาเจอกัน ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ มาพบมาเจอกันนะครับ มาทักทายกันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้การสื่อสารสำเร็จผลนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ รบกวนแจ้งผลการรับชมรับฟัง ให้ทราบนะครับ ชัดเจนพิมพ์หนึ่งนะครับโดน report นะปัญหาตามมาเยอะแยะ นะครับนะเฟซเพจโดนรายงานโดน report มันเป็นการสแปมแล้วก็ จะถูกปิดกั้นและก็ โดนบล็อกนะครับ มันเป็นผลเสียนะ ครับเพราะนั้นเอาไว้ให้หน้าเฟซของเราสำหรับไว้ดูย้อนหลังพอนะครับห้าม ยังไงเพื่อนเราเนี่ยนะครับมี 5,000 คนมันก็ได้เห็นนะทั้ง 5,000 นะครับ เพราะว่าเฟซเนี่ยมี limit เนี่ยรับเพื่อนได้ 5,000 นะครับ ในส่วนของเพจมันไม่จำกัด เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ หรือ ถ้าใครทำตั้งค่าแบบ หมวดนะมืออาชีพนะครับ มันก็จะได้เยอะกว่าเป็นส่วนตัว นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็เห็นนะครับ อย่าแชร์เดียวพอ นะครับนะถ้าแชร์เกิน 2-3 แชร์เนี่ยบางทีคนที่แชร์ก็จะถูกบล็อกนะครับ อันนี้ ด้วยความหวังดีนะมันเป็นระบบ AI ทางเฟซมันจะตรวจสอบนะครับ เพราะว่าอาจารย์โดนบ่อย นะเติมทีนะจะแชร์เฟซแชร์ของตัวเองนี่แหละ นะเพราะ นะครั้งที่สองมันก็โดนแล้วนะครับเพราะนั้นก็ เนี่ย แจ้งให้ทราบนะเข้าใจตรงกันอ่ะ ทักทายนะครับมา พบมาเจอกันคุณฤชัยนะครับ คุณแมนอยู่สวัสดีครับ นะคุณสมศักดิ์คุณสมบัติอยู่แถวไหนเนาะคุณกชกรรออยู่ครับ แล้วก็คุณจริยาแล้วก็คุณระอองนะครับ คุณนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะเข้าห้องอาจารย์อาจารย์ก็บอกแล้วเนาะนะเพื่อกรองนะครับ โดยการทำบุญกับอาจารย์นี่แหละเพราะอาจารย์ แจ้งโปรเจกต์ทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญโดยการ ก็คือการสร้างศาลาที่จะถึงในวันปีใหม่นะผ้าป่าสามัคคีนะครับ ในวันปีใหม่วันที่2นะครับ โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KSS พัด นะ ได้เข้าห้องแนวทางนะบางคนก็ขอแต่เข้าเฉยๆมันไม่เคมีไม่ตรงกันเนาะพี่น้องถ้าคนอยู่ในสายมูเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาอย่างน้อยได้ทำบุญยังไม่พอจะทำบุญเฉยๆคือได้สินค้าอาจารย์เข้าไปใช้ด้วยโดยอาจารย์ให้ไป ของหลายอย่างตั้งแต่เซรั่มหน้าใส ครีมกันแดดสบู่ทับทิมแดงฟอกหน้าหน้าใส แล้วก็ครีมแก้ฝ้าหน้าใส เซรั่มแก้กระฝ้าและยังไม่พอแถมแก้วใหญ่เนาะอาจารย์ก็เคยขึ้นภาพให้ดู นะครับ มันได้กี่อย่างในราคา นะเกือบ 3,000 ในราคา 999 นะเพื่อเอาไปสร้าง ศาลาการเปรียญนะครับพี่น้องนะครับสามารถทักไลน์ได้นะครับ ในวันเนี้ยนะศาลาการเปรียญในบ้านของอาจารย์เองนะครับบ้าน วัดแจ้งหนองว่านะครับสร้างศาลาวัดแจ้งหนองว่าบ้านหนองว่านะครับตำบลแช่นอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะ ก็นะทำมาในส่วนต่างๆใน ที่ผ่านมานะจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วก็สนับสนุน กีฬาตำบลนะครับในหมู่บ้านก็ได้แชมป์ไปพี่น้องใน2ถ้วยนะครับนอกนั้น ก็ได้ที่3นะได้แชมป์ก็คือฟุตบอลนะครับเยาวชนและก็คนแก่ อาวุโส40 ปีขึ้นไปนะครับ ก็มีการจ้างรถโฮแห่มาฉลองกันเป็น ประวัติศาสตร์ในหมู่บ้านนะครับก็ ในส่วนทำบุญของอาจารย์นี่แหละนะครับก็ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องและเหลือสร้างศาลานะส่วนศาลาก็ทำไป ตั้งแต่ผ้าป่านะผ้าป่าก็ในเงินส่วนตัวไปแล้วก็ประมาณหลายหมื่นอยู่เฉพาะเสาเอกก็ 50,000นะครับในส่วนของกฐินก็ ในเงินส่วนตัวก็ไปประมาณ 10,000แล้วก็ส่วนน้ำก็ประมาณหลายร้อยแพ็ค ในน้ำของผลิตภัณฑ์ KSS พัด นะครับก็ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับ FC เพราะนั้น ไม่แม่นธรรมดาเอา ถ้าจะสั่งซื้อเข้าห้องไลน์ก็ทางไลน์บริษัทตรงนี้นะครับเป็นไลน์นิติ ของบริษัทของอาจารย์นะครับซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง นะไม่ได้ขายผ่านพ่อค้าคนกลางใดๆนะครับเป็นแบรนด์ของอาจารย์เป็นบริษัทของอาจารย์เอง นะทำเพื่อเอามาสร้างบุญกุศล นะครับบุญกุศลนะครับหนุนนำตัวเองในภพนี้เพื่อส่งไปภพหน้า นั่นแหละนะครับลำพัง ใครที่ติดตามอาจารย์มานานก็จะรู้เนาะแต่ก่อนเราก็ทำตะเวนทำบุญตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดก็จะรู้ดีสร้างตรงนั้นทีตรงนี้ทีคือตั้งเป้าว่ามาอยู่ นี้นะคืออยากมีชื่อติดวัดสัก9วัดนะตอนนี้เหลืออีกอยู่2วัดก็จะครบ9เนาะ ก็ตะเวนนะครับนะสร้าง ห้องน้ำก็มีแล้ว นะครับพระอุโบสถก็มีแล้ว นะครับประตู ถนน ศาลานะศาลาก็หลายวัดแล้วนะครับก็ ทำนะไปเถอะทุกคนนะเรา นะเกิดมาชาติเดียวครั้งเดียว <laughs> นะครับ ร่างกายก็ยืมเขามาเนาะเขาเอาคืนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้รู้แต่วันเกิดวันไปวันจากลาไม่รู้นะครับเพราะทำดีได้ดีแน่นอนเพราะว่ามันส่งมันเสริมจากชีวิตของตัวเองนี่แหละเพราะ หลายๆครั้งเนาะอาจารย์ก็ไลฟ์สดแจ้งนะครับสำหรับ FC ที่ติดตาม นะครับปกติแล้วนะงวดปีใหม่มันจะออกวันที่30ของธันวานะครับ พองวดนี้เขาก็จะไปออกไปเป็นปีใหม่ปกติออกในวันพฤหัสที่2มกราคมนะครับ ขึ้น4ค่ำเดือน2นะก็จะได้ไม่สับสนในส่วนของวัดงวดต่อไป16มันตรงวันครูก็ไปออกวันที่17เหมือนเดิมนะมันก็จะเป็นสเต็ปของมันเพราะนั้นเราก็จะมานับหนึ่งใหม่ในปีงูเล็กนะครับนะเป็นปีมะเสงนะงูเล็กนะ และวันนี้อาจารย์จะฟันตัวเดียว <laughs> คือวิ่งตัวเดียวรูดตัวเดียวในส่วนของรัฐบาลนะครับว่าตัวไหนอย่างไรมาดูนะครับในส่วนห้องแนวทางที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์2ห้อง นะครับนั่นคือห้องอ.กรพลังเลขนำโชค12ก็ น่าจะเห็นไปแล้วเนาะมันตัวนี้สามารถ ปล่อยได้นะครับนะเพราะว่าเซเว่นเขาก็เปิดไปแล้ว <laughs> นะครับ เห็นทาง เพจนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็ แชร์ไปหน้า เฟซตัวเองนะครับไว้ดูนะย้อนหลังนะครับก็ประมาณนี้ คือมันจากการทำบุญนะครับอีกอย่างก็ปันทำบุญบำเพ็ญเพียรตั้งแต่เดือนนี้ทั้งเดือนอาจารย์ก็ตื่นประมาณตี 3 <laughs> มาทำวัดเช้านะครับปานพระปานบวชนั่นแหละ นะทำวัดเช้าจนหมด6 โมงเช้านะถึงได้ ไปดูไร่นาสวนผสมนะก็ บำเพ็ญนะครับให้หนุนให้ส่งในส่วนหุ้นหรือลาวหรืออะไรก็ว่ากันไป นะไปนะมาพูดถึงรัฐบาลคนเมื่อกี้ก็ขออภัยนะพี่น้องหลุด นะไปแก้บนก็ไม่มา ก็ธรรมดาแล้วมันเพิ่นให้หลายให้ใหญ่จะถูก ติดต่อกัน 3-4 ครั้งมันก็ยากอยู่พี่น้องเนาะและที่สำคัญงวดก่อนนั้นน่ะได้ รางวัลที่5ทั้ง3ตัวหน้าทั้ง ล่าง 61นะมันก็ชิดอยู่ นะครับก็ นะก็ถือว่ามหัศจรรย์มากๆนะครับ ก็ถือว่ามหัศจรรย์ มันเป็นผ่านไปในเป็นปีของ67ต่อไปเรามาพูดถึงปีใหม่นะครับนะปีใหม่ก็คือที่จะออก ในวันพฤหัสที่2เป็นวันดีนะครับขึ้นครั้งขึ้นนะครับขึ้น4ค่ำเดือน2นะเอาทุกคนรัฐบาลนะ อาจารย์จะให้ครั้งเดียวและจะไม่ให้อีกนะครับเพราะคือจะไม่มีชุดใบฟ้าเด้อพี่น้อง มีให้ชุดเดียว คือชุดฟัน นะวิ่งตัวเดียวรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวนี้แหละอ่ะพิมพ์รัฐบาลมานะครับในส่วนของ รัฐบาล นะเพราะว่าลอตเตอรี่เขาก็มีขายมีจำหน่ายถ้าให้แล้วมันตรงใจก็ไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้นะในสิ่งที่ไม่คาดฝันนะเพราะว่าในส่วนของสูตรนะไม่ชอบเมื่อกี้มันมาในตัวนี้แล้วก็มันชนและก็ไปดูหลายๆสูตรและ มันชนตัวนี้ แต่หลายๆสำนักเห็นผ่าน YouTube บอกว่าดับนะอาจารย์ก็ จะขอถ่านี่คำว่าดับ <laughs> เพราะดูการถ่ายทอดสดเนาะทุกคน เขาก็ใส่ลูกปิงปอง ทุกลูกจาก0ถึง9ใช่ไหม มันจะดับได้ยังไงมันดับที่ปาก <laughs> มันดับที่ปากคนนี้แหละ นะเลขดับมันไม่มีพี่น้องนะมันมีทุกตัวเพราะเขาใส่ทุกตัว นั่นนะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีดับนะครับมันก็มีเฉพาะโอกาสความน่าจะเป็น เพราะดับมันก็ดับ อยู่8ตัวเลขมันมี10ตัวใครๆเขาก็ให้ได้แม่นบ่เลข2ตัวลอตเตอรี่เนี่ยเลขล่างเนี่ย มันออกแค่2ตัวหลักหน่วยหลักสิบไอ้8ตัวนั่นใครๆก็ให้ถูกเพราะว่ามันเป็นเลขจำนวนมากถ้าคนเก่งนะคนให้แนวทางเขาก็ให้ตัวเดียวให้มันถูก นะครับ1ใน100เนี่ยให้มันถูกเนี่ยมันถึงว่าไอ้ให้เลขดับไม่เข้าเนี่ยใครๆก็ให้ได้ไอ้ที่สำคัญมันบ่มีขายไอ้เลขบ่ออก นะเลขไม่ออกใน1บาทจ่าย1บาทก็จะซื้อเพราะ เลขมันออก1ใน100เนาะเขาสืบ99ตัวมันก็ได้เงิน <laughs> แม่นว่าพี่น้องและเจ้ามือที่ไหนเขาจะรับไอ้ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลที่ไหนเขาจะไปขึ้นเงินได้มันก็ไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ ต้องเปิดนะครับมันเป็น ความคิดเนาะนะถ้าความคิดเชื่อแบบนี้ มันปิดกันตัวเองเพราะ นะอาจารย์เคยทำ และทำให้ เจ็บใจทั้งสี่เนาะน่าจะปีนั้นนะปีพ.ศ. 6061ก่อนจะโควิดนะ สมัยก่อนเขียนลายมือนะทุกคนน่าจะจำได้ที่เม็ดเดียว นะ อาจารย์ เจ็บใจมาตั้งแต่ครั้ง ครั้งนั้นเนี่ย แต่ก่อนสูตรดับมีอยู่ประมาณ 6-7 สูตรเราเอาสูตรดับเพื่อมาวิเคราะห์ตัดออก แต่ทีนี้มันก็จะมีหลายสำนักหลายอาจารย์สมัยก่อนมันมีเฉพาะรัฐบาลเนาะฮานอยอะไรต่างๆมันไม่มี ก็จะมาดับนะอาจารย์น่าจะไปให้65มั้งวันนั้น คนหนึ่งก็5ดับ บนดับล่าง คนหนึ่งก็6ดับ ช่างใจเพราะเราฟันเม็ดเดียวไป65แม่พี่น้อง นะ มันจะดับเพราะที่เขาทายครั้งก่อนมันก็ถูกอยู่หรอกเพราะว่ามันอาจจะเป็นบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าทายดับเนี่ยมันมีโอกาสเพราะว่ามันเปลี่ยนตัวนุ่นนะ ก็ประกาศนะออก65เต็มๆเนี่ยอาจารย์นอนไก่หน้าผากเพราะมันไม่เห็นดับนอกจากนั้นก็เลยทิ้งไอ้พวกสูตรดับทั้งหลาย ในชีวิตดับนั่นแหละนะครับก็เลยออกจากวังวนนั้น มันทำให้ปิดกั้นตัวเองเนาะปิดกั้นตัวเองก็เลยไม่มีคำว่าดับเพราะฉะนั้นเราชอบค่อยๆเล่นเอา เล่นก็เล่นน้อยเอา แต่ไปเจอหลายๆคน จะกล้าเล่นก็เพราะว่าดับมันก็เป็นแบบนี้ซะส่วนมากหลังจากปี นั้นมาชีวิตเปลี่ยน นะชีวิตเปลี่ยน นะไม่มีดับมีแต่โชติช่วงสวนกระแส จากโควิดนะเขาโดน ปลดงานโดนพนักงาน นะอาจารย์ ได้เกิดเพราะจากวิกฤตนั้นเลยนะครับเพราะว่า มุ่งมั่น ในตรงนี้เนาะเพราะว่าช่วง โควิดนะครับก็เน้นมาดูน่าจะดูดวงออนไลน์นะครับก็ชิวยาวแล้วก็ชีวิตแล้วก็ให้แนวทางมายาว นะครับก็ ฝากเป็นข้อคิดเนาะสำหรับคนที่ดับอ่ะรัฐบาลนะครับ รัฐบาล ของปีใหม่นี้นะครับเป็นของขวัญเลยนะครับนะใคร จะตามก็ตามไม่ตามก็ผ่านนะครับเพราะฟันไปตัวนี้ นะครับนะ รัฐบาลนะครับนะประจำวันพฤหัสที่2มกราคมนะครับปี68นะขึ้น4ค่ำเดือน2นะจานฟัน0ตัวเดียวนะจะไม่มีชุดใบฟ้านะครับทุกคน จะไม่มีเลขวิ่งเงินล้านอันนี้แหละวิ่งเงินล้านเลย <laughs> คือให้ตัวเดียวคือฟันตัวนี้ นะสังเกตในชุด3ตัวนะเลขท้ายนี่คือตัว ที่มัก นะครับตัวที่มักตัวที่ชอบก็คือจุดเลขท้ายเลข3ตัว ในส่วนตัวอื่นก็เป็นการตัวกัน ในตัวเจาะ นะครับในตัวเน้นก็เน้นในเลขท้ายเลข3ตัว อันนี้คือรัฐบาลจะไม่ได้ให้เห็นอีกนะพี่น้องเพราะว่ามีชุดเดียว ก็จะไปให้ วันที่30 31ก่อนสิ้นปีเนาะเพราะว่ามันออกวันที่2ตอนนี้เพิ่งจะวันที่20เพราะฉะนั้นก็เหลืออยู่ประมาณ10มื้อพี่น้อง11 12มื้อ เหลือเวลาเยอะแยะนะครับเพราะนั้นก็ มักชอบก็ไปหาลอตเตอรี่นะสิมันเหลือแผงก็คือจะมีแต่มูนี่นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนนะชอบก็แคปไว้ ประมาณนี้ เนาะทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ โชคดีสวัสดีครับ